ฮึบฮึบรุ่นครับปลายังครับรุ่นครับใจเย็น ยางลงไปน้ำก็ได้ฮึบยางลงไปน้ำพี่จะดึงขึ้นมายางลงไปน้ำ รุ่นครับรุ่นรุ่น ยางลงไป เขาเนี้ยนี่เขาเนี้ย
ไปแล้ว
ฮะ
หยุดแล้วไปสอน หยุดแล้ว จึกเลยไหม
รุดบ่ โอ้
ฮะ
รุดแล้วบ่พุ่น รุดจังไดพุ่นคุณง่ายๆอยู่พุ่นโอ้ยเนาะ เป็นคนตื่นเต้นเลยเบิ่งดู ฮึบ
มันของเนี้ยสิ
เออ ปลามันแล่นลงน้ำ มันขึ้นมาพี่เราตัวเนี่ย เดี๋ยวปลา เดี๋ยว เอาก็ลงทุนครับเกล่ะผู้ขาปลายังล่ะปลาในตัวเนี่ย
เล่นไป
เดี๋ยว ผู้เจ้าของถือปลาก็บ่ลงมาวะ ปลาในได้เนี่ย มันบ่ใส่ได้เนี่ย เห็นแล้วดีตัวมันน่ะลงทุนมาเลยจะดึงอย่าดึง นั่นน่ะปลาในน่ะตัวเอฟเลย
ของเนี้ย
เออ ข่อยบ่ลงทุนข่อยหนาว
ไม่ไป ไปบ่หนาวไหนบ่หนาว ไม่ของเนี้ยไหนบ่หนาว
เดี๋ยว โอ้ย ต้องถือวิดีโอ เดี๋ยวอย่าเฝ้ารถอย่าเฝ้าเฮ็ดอย่าเฝ้าดึงมันไว้โอ้ย ฮะ
โคแบดเบิดมา
จะเฝ้าดึง
บ่ถึงเดี๋ยวมันไอ้ย้อนเนาะ
มันมาเตียน่ะเอามันมาซะน่ะ เอาขึ้นมาพี่เอาขึ้นมาฟังพี่
ขึ้นมาเนาะ
เอาขึ้นมาฟังเอาขึ้นมาฟัง ฮึบรุ่นครับรุ่น ไปเบิ่งไกลๆเลย เกาะติดสถานการณ์ ฮึบ ฮึบ เอา หางแดงครับหางแดง ของแท้ โอ้คืออยู่เว้ย ส่งเป็นมวยอยู่เอาขึ้นไปเอาขึ้นไป เฮ็ดขั้นโกงเฮ็ดขั้นโกงเฮ็ดขั้นโกง รุ่นครับรุ่น ไปไหนน้อย อย่าดึงหัน นี่ลอกหมุนเอาตัวเนาะ ยะ ฮึบฮึบฮึบ โอ้ยบ่ได้เอาแนวตักมานำครับมื้อนี้ มันลืมมันบ่พร้อม ฮึบปลาได้นี่ปลาในได้นี่ครับ ของแท้ได้นี่ เอาละครับเดี๋ยว โอ้ ในครับปลาในปลาใน โอ้ เอา มาจับมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้โอ้สั่น อึ๊บ เอาโอเคครับ